สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาในทุกวันพุธเช่นเดิมนะคะ ที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเลยค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากฟังกันมานานแสนนานนะคะ เมื่อทุกคนเห็นชื่อคลิปตรงนี้ปุ๊บทุกคนก็จะแบบ <gasps> ในที่สุดก็เข้าตอนนี้สักทีนะคะ พระรามตามกวางนั่นเอง ตอนหลักของเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก อยากตามไปดูตั้งแต่ตอนแรกแต่หาไม่เจอไม่เป็นไรนะคะวิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันยาวเกินไปแล้วนะ 30-40 ตอนเพิ่งจะเข้าตอนนี้เองเวิร์นเกินไปขอฟังทั้งเรื่องเลยจบแค่ 10 นาทีได้ไหมวิวเคยเล่าไว้แล้วนะคะ กดไปดูได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ โอเค คือมันไม่เข้าเรื่องสักทีเพราะว่าเวิร์นมาพูดอะไรอย่างนี้ทุกคลิปนี่แหละ ดังนั้นนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องติดตามวิวช่องทางไหนบ้าง ถ้าพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยนะคะทศกัณฐ์ของเรารับรู้เรื่องราวของนางสีดาเรียบร้อย รู้แล้วว่ามีสาวงามคนหนึ่งน่าจะตรงสเปคตัวเองมากๆซ่อนอยู่ในป่า แต่เอาจริงๆปะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทศกัณฐ์ได้ยินมาจากปากคำของนางสมณขาทศกัณฐ์ยังไม่เคยเห็นหน้านางสีดาจริงๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะนะนี่ขนาดยังไม่เคยเห็นหน้านะยังถึงขั้นไปข่มขู่มารีด้วยแบบเธอต้องมาช่วยแผนการของฉันจะไปลักพาตัวนางสีดาอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ทศกัณฐ์เริ่มจะดำเนินแผนการละทศกัณฐ์เริ่มดำเนินแผนการนะคะ โดยการไปจัดหาทหารที่ไว้ใจได้มาประมาณ 50 คนค่ะ งานนี้ทศกัณฐ์จะไปเป็นกลุ่มเล็กๆ ใช่ 50 คนนี่เล็กแล้วนะ ก็ไปแค่ 50 คนไม่ได้แบบยกกองทัพไป 40 สมุทรไทยเหมือนแบบว่าทูตขอตีเสียนทำนองนี้ จัดทัพจัดอะไรเสร็จก็ออกเดินทางไปนะคะ ข้ามแม่น้ำไป ข้ามไปจนถึงฝั่งแม่น้ำโคทาวารี ไปถึงปุ๊บก็สั่งมารีดเลยบอกว่ามารีดจำได้ใช่ไหมข้าสั่งไว้ยังไง แผนการของเราเนี่ยนะคือให้เจ้าน่ะแปลงร่างเป็นกวางทอง แปลงไปเสร็จก็ไปล่อพระรามออกมา แล้วก็ทศกัณฐ์เนี่ยวางแผนไว้รัดกุมมาก คือเป็นแบบรอบนี้ใช้สมองจริงนะก็แบบมารีดเดี๋ยวเจ้าทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะ โอเค ได้เวลาแล้วไปแปลงร่างเป็นกวางทองมาให้ข้า ใช่แล้วค่ะมารีดแปลงร่างเป็นกวางทองเอานะกวางทองก็กวางทองสิหลังจากมารีดแปลงร่างเป็นกวางทองออกมาค่ะทศกัณฐ์ก็พิจารณามารีดแล้วก็แบบอุ๊ยกวางน้อยน่ารักทำไมถึงแปลงร่างออกมาได้น่ารักขนาดนี้ไหนขอลูบหัวหน่อยสิ2ทีจุ๊บจุ๊บคือมารีดนะคะไม่ได้แปลงร่างเป็นกวางทองธรรมดาแต่เป็นกวางทองที่น่ารักมากๆนะคะก็ตาดำขลับผิวนี่ทองเหลืองละเอียดเรียกได้ว่าใครเห็นจะต้องรู้สึกว่าแบบฉันอยากเลี้ยงกวางตัวนี้คือเห็นแล้วต้องงุ้ยอะต้องแบบงุ้ยน่ารักอะแน่นอนนะคะเพื่อที่ว่าจะเอาไปยั่วนางสีดาค่ะว่าแล้วทศกัณฐ์ก็สั่งมารีดบอกว่าโอเคมารีดเริ่มปฏิบัติภารกิจได้ส่วนยักษ์ตนอื่นๆรอข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวข้ากลับมานะคะทศกัณฐ์ก็ค่อยๆแอบเดินตามมารีดไปในขณะที่มารีดเนี่ยนะคะค่อยๆเยื้องย่างทำตัวเป็นกวางเดินดุ๊ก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 เข้าไปใกล้ๆกุฏิของพระรามพระลักษณ์แล้วก็นางสีดาค่ะไปถึงก็ไปยั่วนางสีดาอยู่ริมกุฏินึกสภาพนางสีดานั่งอยู่มารีดก็ไปถึงเล็มหญ้ากันยุบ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 ไปเดินให้เห็นนะไปเดินผุบๆโผล่ๆนี่นี่อะไรอย่างนี้นะคะนางสีดานะคะเห็นกวางทองหน้าตาน่ารักมาเดินอยู่ตรงนั้นนางสีดาแบบอุ้ยอยากได้ยะ ซึ่งเวลาชะนีอยากได้อะไรมันก็ต้องอ้อนผัวนึกออกปะสีดาแบบเสด็จพี่รามหม่อมฉันอยากได้กวางตัวนั้นน่ะไปจับมาให้หน่อยเสด็จพี่ไปจับมานะ นั่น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 นะขอหม่อมฉันเอามาเลี้ยงเถอะซึ่งนะคะพระรามก็แบบฮะให้พี่ไปจับกวางแล้วพี่แบบพกธนูไปแล้วพี่จะไปจับตัวกวางมาได้ยังไงแล้วถ้าพี่ยิงธนูไปกวางจะตายไหมสีดาซึ่งกำลังงุ้ยแบบงุ้ยกวางน่ารักไม่เป็นไรถ้าเสด็จพี่ยิงกวางตายหม่อมฉันขอถลกหนังกวางมาปูนอนก็ได้มันน่ารักอะใช่ค่ะในตัวบทเขียนแบบนั้นจริงๆคือนางสีดาบอกว่าถ้าจับได้น่ารักดีก็จะเอามาเลี้ยงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจับตายมาก็เอามาลองนอนก็ได้ ช่างมันข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันนะคะซึ่งหลังจากที่นางสีดางุ้ยไปงุ้ยมาแล้วก็พยายามอ้อนพระรามอยู่พักหนึ่งนะคะพระรามค่ะก็มองไปที่กวางแล้วก็พิจารณาแบบมีสติประมาณว่าโอ้ กวางตัวเนี้ยมันดูแบบสวยเกินไปอ่ะมันดูสวยจนมันปลอมอ่ะสีดามีสตินิดนึงได้ไหมน้องคือพี่คิดว่านะพวกเราเนี่ยเพิ่งจะมีเรื่องกับยักษ์มามันเป็นไปได้ไหมนะที่กวางตัวเนี้ยมันจะเป็นยักษ์ปลอมตัวแปลงร่างมาเพื่อที่จะล่อพี่ออกไปจากกุฏิโอ้โหถูกเผง ถูกเป๊ะถูกระดับแบบควรไปซื้อหวยอะนะคะแต่หลังจากที่พระรามพูดแบบนี้นางสีดาก็ไม่ยอมนางสีดาแบบไม่เอาอะหม่อมฉันอยากได้มากเลยถ้าวันนี้ไม่ได้กวางตัวนี้นะหม่อมฉันจะลงไปดิ้นที่พื้นพี่พูดอะไรมันจะไปเป็นยักษ์ได้ยังไงนี่มันก็เป็นป่ามันจะมีกวางมาเดินก็ไม่เห็นแปลกไม่อยากทับให้แล้วก็มาแกล้งบอกว่าเป็นยักษ์ขี้เกียจละสิโอ้โหนี่สเต็ปชะนีอยากได้ของจะชัดเลยนะซึ่งหลังจากที่งอแงงอแงไปมานะคะพระรามก็จำเป็นจะต้อง ก็ได้ออกไปจับให้ก็ได้พระลักษณ์อยู่ดูแลพี่แล้วกันนะฟังพระลักษณ์นะคะได้ยินแบบนั้นพระลักษณ์ก็รู้สึกเอ๊ะเหมือนพระรามเหมือนกันพระลักษณ์ก็แบบ พระพี่นางอย่าเอาเลยกวางตัวนี้มันดูเป็นยักษ์แน่ๆมันต้องเป็นยักษ์แปลงร่างมาแน่ๆอย่าไปเอาเลยนะนางสีดานะคะได้ยินอย่างนั้นบึ้มขึ้นมาทันทีเลยประมาณว่าแบบไม่เอาตั้งแต่ออกมาอยู่ป่านะสีดาไม่เคยได้อะไรที่แบบมีความสุขเลยดูสิฉันเคยเป็นเจ้าหญิงนะมันอยู่ป่าอยู่พงไพรกินแต่ผลหมากรากไม้นอนก็ไม่สบายแค่อยากได้กวางตัวเดียวทำไมต้องมาห้ามกันด้วยนี่มันเป็นความสุขเดียวของฉันในรอบปีเลยนะตั้งแต่ออกมาอยู่ตรงนี้แล้วบ่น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 จนแบบพระลักษณ์ยอมแพ้พระลักษณ์บอกเอาเหอะอยากได้เอาเลยเอาเลยพี่รามไปจับไปจับไปจับไปดับอย่างนี้เลยนะคะซึ่งหลังจากนั้นค่ะพระรามก็เลยสั่งพระลักษณ์ไว้อย่างดีประมาณว่าลักษณ์พี่รู้ว่ามันเป็นแผนดังนั้นนะห้ามออกไปจากกุฏิเด็ดขาดเดี๋ยวพี่จะออกไปจับอีกวางตัวเนี้ยส่วนเจ้าอ่ะอยู่ดูแลสีดาให้ดีอย่าให้ใครเข้ามาที่กุฏิดูแลพี่ให้ดีนะหลังจากนั้นนะคะพระรามก็ออกเดินทางตามกวางไปจากกุฏิตามไปถึงก็ตาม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 ฝั่งมารีดนะคะก็พยายามยั่วพระรามอ่ะค่อยๆยั่วยั่วยั่วหลอกล่อไปเรื่อยๆเพื่อให้พระรามเนี่ยเดินออกไปไกล กุฏิที่สุดนะคะ อารมณ์ประมาณว่าปกติก็วิ่งวิ่งวิ่งพอพระรามอยู่ห่างหน่อยก็ยืนรอประมาณว่าอุ๊ยกินหญ้าดีกว่าแม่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 อ่ะพอพระรามมาใกล้ก็วิ่งหนีอีกรอบนะคะ วิ่งไปวิ่งมาจนพระรามโมโห พระรามแบบโอ๊ยกวางตัวนี้ไม่ต้องเลี้ยงละฉันยิงทิ้งแล้วเอาหนังกลับไปดีกว่านางสีดาบอกว่าเอาหนังได้นะคะ ดังนั้นพอพระรามทำท่าจะยิงเท่านั้นแหละ มารีดกลัว มารีดซึ่งจำได้ใช่ไหมว่าเคยโดนพระรามไว้ชีวิตเอาไว้แล้ว กลัวพระรามตั้งแต่ต้น ดังนั้นนะคะ มารีดก็ตัดสินใจวิ่งแบบสุดแรงเกิดเพื่อหนีตายนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งนึกสภาพคนแบบฮอร์โมนอะดรีนาลีนสูบฉีดสุดขีดอะแล้วก็ลืมคิดทุกอย่าง เคยปะเคยแบบกลัวอะไรมากๆจนแบบว่าลืมคิดทุกสิ่งอย่างนะคิดอย่างเดียวว่าตัวเองจะต้องหนีได้ ดังนั้นนะคะ มารีดก็เลยลืมไปว่าตัวเองกำลังแปลงร่างเป็นกวางอยู่หัวของตัวเองเนี่ยเมื่อไม่มีสติก็เลยกลับมาเป็นหัวยักษ์เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งทำให้พระรามเห็นแล้วพระรามแบบไอ้มารีดฉันจำแกได้ แกนี่กล้ามาก ตอนนั้นฉันอุตส่าห์ไว้ชีวิตแก แม้ว่าฉันจะฆ่าแม่และฆ่าพี่แกไปแล้วก็ตาม วันนี้แกอย่าอยู่เลยแกตายซะเถอะว่าแล้วนะคะ พระรามก็ชักลูกธนูขึ้นมา แล้วก็ยิงใส่มารีดปิ้วปักอกมารีดนะคะโพะแต่คราวนี้ไม่รู้เป็นไรพระรามเนี่ยไม่ได้ยิงไปแล้วฆ่ามารีดตายในทันที ยังปล่อยให้มารีดได้พูดอีกหนึ่งประโยคสุดท้าย คิดว่ามารีดที่โดนยิงลูกศรปักตัวอยู่ ได้มีโอกาสพูดอีกหนึ่งประโยคจะพูดประโยคว่าอะไร พอจะเดากันได้ไหมคอมเมนต์เดากันมาก่อนเลยดีกว่า ดูซิมีใครเดาถูกบ้าง ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค ได้เวลาเฉลยนะคะ ประโยคที่มารีดพูดนะคะ ไม่ได้พูดเป็นเสียงตัวเอง มารีดดัดเสียงเป็นเสียงพระราม แล้วก็ตะโกนสุดเสียงไปตามคำสั่งของทศกัณฐ์ซึ่งวางแผนเอาไว้อย่างรัดกุมค่ะ ตะโกนไปว่าลักไอ้นี่มันไม่ใช่กวาง เจ้านี่มันเป็นยักษ์ปลอมตัวมา พี่กำลังจะแพ้แล้ว พี่กำลังจะตายลักออกมาช่วยพี่ด้วย ตะโกนออกไปเสียงพระราม หลังจากนั้นก็ขาดใจตายไป แปะทำให้พระรามแบบเฮ้ยแย่แล้ว แต่ตอนนี้ออกมาไกลจากกุฏิมากแล้วไง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่ว่าเสียงของมารีดเนี่ยดังข้ามกลับไปได้ยินถึงในกุฏิแน่นอนนะคะ หลังจากนางสีดาได้ยินเสียงพระรามปลอมลอยมาปุ๊บนางสีดา panic ทันทีเลยนางสีดาแบบลัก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 ออกไปจากกุฏิเดี๋ยวนี้เลย ไปช่วยพี่รามเดี๋ยวนี้ พี่รามจะต้องหลงกลยักษ์แน่เลยโอ้ความผิดฉันเองฉันผิดไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมฉันถึงไม่รู้กลยักษ์นะ panic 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 นะคะฝั่งพระลักษณ์นะคะก็พยายามบอกว่าพระพี่นางไม่ได้ข้าออกไปไม่ได้ เสด็จพี่รามเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าให้ข้าเนี่ยเฝ้าท่านเอาไว้ห้ามออกไปจากกุฏินี้เด็ดขาด แล้วคิดดูนะ พระรามเนี่ยนะจะไปแพ้ยักษ์ตนเดียวได้ยังไง ไม่มีทางเป็นไปได้ ดูซิตอนก่อนๆหน้านี้ทูตขอนตรีเสียนเก่งขนาดไหนมาตั้งเยอะตั้งแยะ พระรามนี่ไม่มีเลยนะที่จะพลาดพลั้งแม้แต่นิดเดียว แล้วพระรามก็เป็นพระนารายณ์อวตารอีกไม่มีทางนี่มันจะต้องเป็นกลของยักษ์แน่ๆโอ้โห พระรามกับพระลักษณ์นี่ควรไปซื้อหวยนะทำไมถึงแบบว่ามองแผนยักษ์ทะลุปรุโปร่งขนาดนี้หรือว่าจริงๆแล้วเป็นญาติกับขงเบ้งทำไมอ่านกลอุบายเขาออกเบอร์นี้ก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งถามว่าทั้งหมดที่พระรามกับพระลักษณ์พูดเนี่ยนางสีดาฟังไหมถ้าฟังเรื่องก็คงจบตรงนี้นะคะ แต่นางสีดาไม่ฟังเท่านั้นแหละค่ะนางสีดาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟประมาณว่าพระลักษณ์เจ้าคิดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะพี่นะพี่ทั้งคนกำลังร้องโวยวายช่วยอยู่ทำไมเจ้าถึงไม่คิดจะออกไปช่วยพี่ออกไปเดี๋ยวนี้นี่เจ้าคิดจะทรยศกับพี่ใช่ไหม ซึ่งพระลักษณ์นะคะก็พยายามจะอธิบายต่างๆนานาประมาณว่าไม่ได้พี่สั่งเอาไว้พี่สั่งว่าเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ให้ออกจากกุฏินี้ให้อยู่ดูแลนางสีดาต่างๆนะคะนางสีดาได้ยินอย่างนั้นนางสีดาปรี๊ดหนักกว่าเดิมนางสีดาแบบพระลักษณ์นี่เห็นฉันสวยหน่อยไม่ได้ใช่ไหม นี่แค่คิดว่าเราอยู่ในกุฏิเดียวกัน2ต่อ2ถ้าพระรามตายไปจะได้ไม่เป็นผัวฉันแทนใช่ไหมคิดแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ทรยศกับพี่จริงเนี่ยออกไปช่วยพี่เดี๋ยวนี้สิพระลักษณ์แบบฮะถามจริงเอาอะไรมาแต่งเรื่องคือได้รับเชื้อนางสมณขามาหรือยังไงทำไมถึงอยู่ดีๆมโนขึ้นมาเก่งขนาดนี้นะคะซึ่งพอโดนนางสีดาด่าไปขนาดนี้พระลักษณ์ก็ไม่ไปไม่ได้แล้วไงคือถ้าไม่ไปก็จะแปลว่าอยากเป็นชู้กับนางสีดาซึ่งตัวเองก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ถ้าไปก็ผิดคำพูดกับพระรามตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ไปมาไปมาในขณะที่นางสีดาก็แวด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 ด่าไปอย่างนั้นนะคะพระลักษณ์ในที่สุดค่ะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคต้องออกไปแล้วล่ะพระลักษณ์ก็เลยตัดสินใจออกจากกุฏิไปนะคะซึ่งก่อนจะออกจากกุฏิเนี่ยพระลักษณ์ก็มีการยกมือไหว้เทวดานางฟ้าทั้งหลายแล้วบอกว่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายฝากนางสีดาด้วยนะจ๊ะฝากดูแลไว้ด้วยอย่าให้อีนี่ไปก่อเรื่องที่ไหนอีกนะแล้วพระลักษณ์ก็ออกไปค่ะซึ่งถามว่าเทวดาทั้งหลายกล้าลงมาดูนางสีดาไหมตอนแรกนะคะเหล่าเทวดาทั้งหลายพอพระลักษณ์ฝากเนี่ยก็พยายามจะเหาะมาจืดๆเหาะมากลางทางโอ้ โอ้ โอ้นั่นคือทศกัณฐ์ทศกัณฐ์อยู่ริมป่ากำลังจะเข้ามาหานางสีดานั่นทศกัณฐ์เลยนะจำได้ไหมว่าทศกัณฐ์เคยไปอาละวาด6ชั้นฟ้ามาแล้วไม่มีใครสู้กับทศกัณฐ์ได้คนที่สู้กับทศกัณฐ์ได้มีแค่พาลีคนเดียวข้ามันเทวดากระจอกใครจะไปกล้าสู้กับทศกัณฐ์นะนางสีดาโชคดีนะจ๊ะไม่อยู่ดูแลแล้วจ้าก็นี่ไงพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระรามเพราะจะไปปราบยักษ์ถ้าเราเข้าไปดูแลนางสีดานะพระรามก็จะไม่โกรธยักษ์พระรามก็จะไม่ได้ปราบยักษ์ไงดังนั้นเราไม่ผิดเท่าไหร่เราต้องปล่อยให้นางสีดาต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วล่ะไปดีกว่าบายจ้านะคะซึ่งทำให้เหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยเหาะหนีไปหมดเลยทิ้งให้นางสีดานั่งอยู่ในกุฏิคนเดียวตามแผนของทศกัณฐ์เป๊ะเลยนะคะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวหลังจากนี้เราไปฟังที่สัปดาห์หน้ากันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิวคิดว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่ได้โฆษณามานานแล้วเดี๋ยวหลายคนจะไม่รู้นะคะสำหรับใครที่ชอบวรรณคดีไทยแซ่บๆอยากเจาะลึกไปมากกว่าการฟังคลิปนะคะวิวเขียนหนังสือด้วยนะคะชื่อหนังสือวรรณคดีไทยไดเจสต์นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือว่าซื้อได้ที่เว็บไซต์ Go Day Poet วิวลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะรับรองว่าแซ่บแน่ๆเพราะในนี้จะบอกด้วยว่านางในวรรณคดีคนไหนด่าแม่ตัวเองว่าดอกทองรวมถึงบอกวิธีอ่อยผู้ชายแบบนางในวรรณคดีด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอฟันธงได้ไหมฟันธงเลยอะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะมันจะต้องเกิดในวันแดงเดือดของนางสีดาแน่นอนคือ ปกตินางสีดาไม่น่าจะเป็นชะนีไร้เหตุผลขนาดนี้นะแต่ว่าวันนี้ดูแบบไร้เหตุผลดูแบบว่าดีมานนะดูแบบฉันอยากได้อันนั้นฉันอยากได้อันนี้เธอขัดใจฉันเลยอะไรงองแงงองแงวายนี่มันนิสัยชะนีเป็นเมนแน่ๆเลย ขอฟันธงเลยนางสีดาเป็นเมนนะจ๊ะแล้วทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ